คอหวยแห่ส่องเลขขันน้ำมนต์หลวงพ่อเปี๊ยกพิธีพุทธาเทวาภิเษกหลังงวดที่แล้วได้โชคเต็มๆคอหวยไม่พลาดแห่ส่องเลขขันน้ำมนต์หลวงพ่อเปี๊ยกอุทัยธานีในงานพิธีพุทธาเทวาภิเษกหลังงวดที่แล้วได้โชครับทรัพย์กันทั่วหน้า เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 66 ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเดินทางมาร่วมงานพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นชนะจนรวยมหาเศรษฐีพระครูอุทิศกิติสาระหลวงพ่อเปี๊ยกวาจาสิทธิ์วัดคูเมืองหนองสแกตอนหนองไผ่อหนองขาอย่างจังหวัดอุทัยธานีซึ่งในครั้งนี้ได้มีการเชิญพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจากทั่วสารทิศเข้ามาร่วมนั่งอธิษฐานจิตที่บริเวณลานโดมใหญ่ของวัดคูเมืองหนองสแกโดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีอธิษฐานจิตแล้วนั้นบรรดาพระเกจิอาจารย์ต่างๆได้นำวัตถุมงคลของตนเองมาแจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานพิธีในครั้งนี้ด้วยเช่นกันจนทำให้ประชาชนที่มาร่วมงานต่างพากันแตกแถวเข้าไปขอรับวัตถุมงคลกันเนื่องจากมีจำนวนไม่มาก รวมทั้งยังได้พากันถ่ายภาพในขันน้ำนาฏและโอ่งน้ำมนต์ที่ใช้ในพิธีเพื่อส่องดูเลขเด็ดลุ้นโชคกันวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 นี้อีกด้วยโดยส่วนใหญ่จะเห็นเป็นเลข 03 33 35 และ 55 โดยเฉพาะเลข 03 นั้นยังตรงกับปีพุทธศักราชเกิดของพระครูอุทิศกิติสารหลวงพ่อเปียกวาจาสิทธิ์วัดคูเมืองหนองสแกซึ่งเกิดวันที่ 15 พฤศจิกายน 2503 อายุ 63 ปี ซึ่งผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมามีบรรดาลูกศิษย์พากันนำเลขดังกล่าวไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและถูกรางวัลกันจำนวนมาก โดยพระธราจารย์นั่งอธิษฐานจิตด้วยกันอีก 28 องค์ได้แก่ 1 พระธรรมวชิราภรณ์ เจ้าคุณสโพลเจ้าคณะภาค 13 วัดเทวราชกุลกรุงเทพมหานคร 2 พระเทพวชิโรสพล เจ้าคุณสุรพลเจ้าคณะภาค 12 วัดพระเชตุพนกรุงเทพมหานคร 3 พระราชสุทธิธรรมาจร เจ้าคุณสำอาง เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีวัดระยูนธรรมรามปทุมธานี 4 พระราชพัฒนากร เจ้าคุณสมชาย วัดปริวาสราชสงครามกรุงเทพมหานคร 5 พระราชอุทัยโสน เจ้าคุณมนัส เจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีวัดหนองขุนชาติ 6 พระราชสิทธิวิน เจ้าคุณถนอม วัดสุทัศนเทพวรามกรุงเทพมหานคร 7 พระ ราชวชิโรโมลี เจ้าคุณสมชาย รองเจ้าคณะภาค 14 วัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพ 8 พระภาวนาวิสุทธิโสน เจ้าคุณมหาสุรศักดิ์ เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามวัดประดู่พระอารามหลวง 9 พระนันทวิริยาภรณ์ เจ้าคุณอ่าง วัดใหญ่สว่างอารมณ์นนทบุรี 10 พระมงคลประการ เจ้าคุณชำนาญ วัดชินวรารามปทุมธานี 11 พระครูประสุวัฒเนธรุครุณ พระอาจารย์แก้ว วัตโกอยุธยา 12 พระครูอุทยธรรมวิสุทธิ์ หลวงพ่อวิโรจน์ วัดทุ่งพึ่งใหม่อุทัยธานี 13 พระครูอุทิศกิจสาร หลวงพ่อเปียก วัดคูเมืองอุทัยธานี 14 พระครูนิสัยสันทนา หลวงพ่อมหาวีรพงศ์ วัดพระบางมงคลนครสวรรค์ 15 พระครูอุทิศกิจจารหลวงพ่อจันทร์วัดห้วยโศกอุทัยธานี 16 พระครูอุทิศวิริยากรหลวงพ่อปราโมทวัดปางไม้ไผ่อุทัยธานี 17 พระครูสัทยานุรักษ์หลวงพ่อเจ๊กวัดหนองแกชัยนาท 18 พระครูโกวิชัยกิจหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นชัยนาท 19 พระครูศรีริชยากรหลวงพ่อดำวัดศรีชัยวัฒนารามชัยนาท 20 พระครูธรรมทรดิเรกพระอาจารย์เรกวัดหนองทรายสุพรรณบุรี 21 พระประหลัดอนุรักษ์พระอาจารย์อัดวัดวังเคียนชัยนาท 22 พระประหลัดตรีพหมพระอาจารย์ตรีพรมวัดพิชัยสงครามพระนครศรีอยุธยา 23 พระอาจารย์คัมภีร์หลวงพระ อ่อเฮงวัดป่าเลอุทัยธานี 24 หลวงปู่ทูบยานวโรวัดลาดน้ำขาวสุพรรณบุรี 25 พระครูวินัยทเรศดาพระอาจารย์เป้วัดเขาแก้วนครสวรรค์ 26 หลวงปู่อุทัยสยโตสำนักปฏิบัติธรรมโชติลพบุรี 27 หลวงพ่อเพชรปริปุณโณวัดประดู่ทรงธรรมอยุธยาและ 28 พระอาจารย์เบนสุรปฏิภาโนวัดราชาธิวาสวิหารกรุงเทพมหานคร